tiktok seller ปลิว โดนปิดถาวร ไม่ต้องมาถามว่าช่วยแก้ไขได้ไหม สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องในตัว Infinity 88 นะครับ มีหลายคนนะครับที่โดน TikTok Seller เนี่ยปิดนะครับยกเลิกตะกร้า แบนถาวรอะไรต่างๆ ไม่ต้องทักหาผมนะครับว่าช่วยได้ไหมอะไรได้ไหม ถ้าคุณคิดจะทำผิดกฎชุมชนนะครับ ไม่ต้องหาให้ใครช่วย เพราะคุณรู้อยู่แล้วว่ามันผิดกฎชุมชนนะครับ วิธีการที่จะช่วยได้ก็คือให้ตัวคุณเองนะครับ ไปเปิด User TikTok ใหม่ ไปเปิด seller ใหม่ มือถือเครื่องใหม่ ซิมอันใหม่ บัตรประชาชนใหม่นะครับ คุณทำได้แค่นี้ เพราะถ้าโดนปิดถาวรแล้วปลิวไปแล้ว User ปลิวจะ User TikTok ปลิว User Seller ปลิว คุณแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับทำใจอย่างเดียว แล้วถ้ามีรายได้ ก็ถอนได้จนหมด แค่นั้นเองแล้วไปทำใหม่นะครับ ยินดีด้วยกับทุกคนที่ปลิวและโดนปิดกั้นถาวร หรือโดนปิดตะกร้าถาวรนะครับ